สวัสดีครับผมทนายหนุ่ยชาญชัยฉายบุนะครับ วันนี้ครับทนายหนุ่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่เมื่อวานนี้ฮะ ลุงพลนะครับหมู่บ้านกกอกนะครับก็ ถูกตำรวจปทสนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ สนธิกำลังกันมาครับมาเชิญตัวถึงหน้าประตูบ้านครับ ได้มาพูดคุยให้ลุงพลชี้จุดในการสร้าง พญานาคครับ ชี้จุดแนวเขตที่2งานของลุงพลครับ เมื่อวานครับ ทนายหนุ่ยได้ติดตามข่าวสารก็รู้สึกสะท้อนใจครับว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงมากันมากมายเสียขนาดนั้นนะฮะ ก็ดูแล้วว่าการที่จะมาเชิญตัวชาวบ้าน คนหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ หมู่บ้านกกอกนะฮะ มุกดาหารนะฮะก็ถึงต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่ซะเยอะแยะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคดีอื่นๆนะฮะก็รู้สึกว่า เจ้าหน้าที่จะมาใส่ใจตรงนี้ซะเยอะนะฮะถึงขนกำลังกันมาเยอะนะครับ ครับ ประเด็นหลักๆเลยนะฮะที่วันนี้จะมาพูดก็คือในเรื่องของ ทนายนะฮะถ้าเราดู ในข่าวสารนะครับก็จะมีทนายท่านหนึ่งครับ ที่มาเป็นทนาย ให้ลุงพลนะฮะ ในการที่ไป โรงพักกกตูมครับเพื่อ รับทราบข้อกล่าวหาครับซึ่งสุดท้ายลุงพลก็ได้มา2ข้อหาครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ในเรื่องของข้อหาบุกรุกนะฮะ ป่าสงวนนะฮะตามพรบ ป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 ครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อหาก็เป็นในเรื่องของการบุกรุกป่านะฮะตามพรบป่าไม้ปีพ.ศ. 2484 ครับ ดังนั้นครับเมื่อเป็นเช่นนี้ครับ ก็มีทนาย ท่านที่มาจากจังหวัดสกลนครครับ ทนายหนุ่ยสังเกตและก็ติดตามดูบทบาทในการทำหน้าที่ของท่านนะฮะท่านทนายท่านนี้ท่าน ชื่อทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลนะฮะ ซึ่งทนายหนุ่ยก็เพิ่งมาทราบชื่อทีหลัง นี่เองนะฮะเพราะว่าก็ดูแล้ว ท่าน แถลงข่าว เมื่อเช้ารู้สึกว่าแซ่บมากเลยฮะรู้สึกว่าทนายท่านนี้มืออาชีพและทันเกมครับทันเกมยังไงฮะเดี๋ยวทนายหนุ่ยจะวิเคราะห์ให้ท่านได้ ได้ฟังกันนะครับว่าทนายสมเกียรตินี่ฮะในการแถลงข่าวเมื่อเช้านะครับก็สามารถคุมเกมกับ หนึ่งเลยฮะในเรื่องของการตอบคำถามของลุงพลครับในประเด็นที่จะเป็นผลกระทบต่อรูปคดีที่จะใช้ในการต่อสู้คดี บุกรุกป่าสงวนและบุกรุกป่าไม้นะฮะทนายท่านนี้ก็เบรกลุงพลไป หลายครั้งนะฮะรวมทั้งเป็น ท่านก็จะเป็นผู้ตอบคำถามเสียเองนะครับในประเด็นที่สุ่มเสี่ยงครับ 2ครับ การตอบของคำถามของท่านเนี่ยหลักแหลมนะฮะ ท่านสมเกียรตินะฮะตอบคำถามสื่อสารมวลชนได้หลักแหลมนะฮะ ไม่ว่าจะ เป็นคำถามที่สื่อมวลชนพยายามจะดึงเข้ามาถามถึงรูปคดีฮะท่านสมเกียรติก็บอกว่า เพิ่งได้รับเอกสารเพิ่งทราบเรื่องเมื่อวานนะฮะขอเวลาไปคิดที่บ้านสักหน่อยนะฮะเพราะว่าการทำคดีครับไม่ใช่ยังอ่านเนื้อหาไม่ครบถ้วนรอบคอบ ก็ไปติดลมตอบคำถามของสื่อสารมวลชนซะแล้วนะครับ ที่3ครับข้อที่3นะฮะที่ทนายหนุ่ยว่าทนายสมเกียรตินี่แซ่บนะฮะ ทนายสมเกียรติครับ ทนายท่านนี้นะฮะ ตอบคำถาม สื่อสารมวลชนว่าถามว่าท่านมาจากไหนใครส่งมาท่านบอกว่า ท่านเป็นทนายความอาชีพครับ นั่นคือหมายถึงอะไรครับทนายความอาชีพก็คืออาชีพ คือทนายความครับดังนั้น ทนายความก็คือเมื่อมีคนจ้างมานะฮะก็ต้องทำครับ เมื่อเขาไม่จ้าง ก็จะไปทำงานได้อย่างไรครับ รวมทั้งถ้าผู้ว่าจ้าง ไม่เชื่อฟังกันไม่เชื่อแนวคิดในการทำคดีก็ต้องแยกย้ายครับท่านตอบได้ชัดเจนมากนะครับ ข้อที่4ครับ ในเรื่องของ การประยุกต์ใช้กฎหมายของท่านนะฮะ กับในเรื่องของรัฐศาสตร์นะฮะ วันนี้ครับ ทนายหนุ่ยก็ ไปเจอคลิปของคุณยายอุ่นนะฮะ ที่มาให้กำลังใจลุงพลกับเพื่อนพ้องนะฮะก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ครับ ก็มาบ่นให้ทนายสมเกียรติได้ฟังและก็ถามปัญหาข้อสงสัยครับ ทนายสมเกียรติก็สามารถ อธิบายข้อกฎหมายรวมทั้งหลักการยืดหยุ่นของกฎหมาย กับชาวบ้านนะฮะเพื่อเป็นการอธิบายที่เข้าใจง่ายๆนะฮะทนายหนุ่ยถึงบอกว่าทนายสมเกียรติท่านนี้แซ่บครับ ข้อสุดท้ายครับที่ทนายหนุ่ยเห็นว่าทนายสมเกียรตินะฮะ เหมาะสมกับการที่จะช่วยลุงพลในการต่อสู้คดี ลุกป่าสงวนนะฮะแล้วก็ลุกป่าไม้นะฮะ เพราะว่าอะไรครับทนายท่านนี้มาจากสกลนครครับซึ่งอยู่ติดกับมุกดาหารครับ ดังนั้นครับย่อมเข้าใจวิถีชาวบ้านนะฮะว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยฮะ เป็นอย่างไรและพื้นที่ส่วนใหญ่สกลมุกดาหารคล้ายๆกันครับ ที่ป่าสงวนนะฮะที่อนุโลมให้ชาวบ้านได้อยู่อาศัยกัน ทนายหนุ่ยถึงว่า แซ่บมากครับทนายท่านนี้ทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลครับ วันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับทนายหนุ่ย ก็ขอสวัสดีณตรงนี้เลยครับขอบคุณครับ